สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นคำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคม ในช่วง 16 ถึง 31 สิงหาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดขออภัยสำหรับความล่าช้าของคลิปปักหลังสิงหาคมด้วยนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ ความรักของชาวราศีกรกฎ ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Three of Swords นะคะ The Moon ค่ะ Ten of Pentacles นะคะ The High Priestess ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Three of Swords นะคะ คุณรู้สึกอกหักผิดหวังนะคะ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกเศร้าเสียใจ สิ่งที่คุณคิดไว้ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ แล้วก็คุณมีอารมณ์ที่อ่อนไหวเกี่ยวกับความรักมากเป็นพิเศษนะคะ มีอารมณ์ที่เซนซิทีฟเป็นพิเศษ อยู่ในช่วงของการ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีความกังวลเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมากนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะร้ายหรือดีก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวในอดีตที่คุณเคยทำมาจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีฐานะการเงินและหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของฐานะการเงินนะคะ คุณอาจจะพบกับใครบางคนนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาเข้ากันได้กับตัวคุณเป็นอย่างดี ต้องการที่จะสร้างอนาคตไปร่วมกับเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์แบบลึกลับนะคะ อาจจะมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ลึกลับซับซ้อนค่อนข้างที่จะเข้าใจยาก เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีซิกเซนส์มีลางสังหรณ์ก็เป็นได้นะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ ถ้าในฝั่งของตัวคุณเป็นผู้หญิงนั่นหมายความว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายผู้ชายนั่นหมายความว่า คุณ อาจจะมีภรรยามากกว่า1คนก็เป็นได้นะคะ Four of Swords ค่ะ Six of Pentacles นะคะ Seven of Wands ค่ะ Six of Cups นะคะ The Devil ค่ะ ในส่วนของไพ่ที่แม่มดเปิดเพิ่มเติมนะคะ แม่มดมองว่าตอนนี้ตัวคุณเองกำลังทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองนะคะ อาจจะแยกห่างจากตัวเขาเพราะต้องการที่จะใช้เวลานี้คิดทบทวนความรู้สึกที่คุณมีกับเขานะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจของการเป็นผู้ให้สูง เป็นคนที่พร้อมที่จะเสียสละ พร้อมที่จะทำทุกอย่างให้คนรักมีความสุขนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าของตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีอายุที่แตกต่างกันนะคะ เขาอาจจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการคิดถึงความทรงจำเก่าๆ และความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีร่วมกับเขาคนนั้นก็เป็นได้นะคะ ทีนี้มี The Devil เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มี The High Priestess เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าความรักครั้งนี้เป็นความรัก ที่อยู่ในความลับนะคะ เป็นรักซ้อน เป็นรักสามเศร้า คุณอาจจะพบเจอกับคนที่เขาติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะ คุณ รู้สึกคิดถึงเขาตลอดเวลานะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องของเขาคนนั้นได้ และตัวคุณเองยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์ทางกาย อยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเขาอีกด้วยนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพื่อดูสถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ เขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎค่ะ Queen of Pentacles นะคะ Ten of Cups ค่ะ Six of Wands นะคะ Four of Wands ค่ะ Eight of Cups นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎนะคะ แม่มดมองว่าตัวเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ เรื่องการเงินการลงทุนมากเป็นพิเศษนะคะ เป็นคนที่มองความรักแบบระยะยาว เป็นคนที่มีความรักแบบจริงจังนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีแยกห่างจากกันนะคะ อาจจะเลิกกันชั่วคราวนะคะ ทีนี้มันมี Six of Wands ขึ้นมาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาจะต้องย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็คือคนเก่าจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ แล้วก็จะกลับมาเคลียร์ความรู้สึก กลับมาเคลียร์สถานะ เพราะต้องการให้มีความชัดเจนต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มี Ten of Cups และ Four of Wands เข้ามาด้วย แม่มดมองว่า เขารู้สึกดีกับตัวคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวเขาเป็นอย่างดี เป็นคนที่เขาอยากดูแลและใส่ใจคุณนะคะ ตัวเขาเองอาจจะติดความสัมพันธ์หลัก อาจจะติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวคุณอาจจะเป็นรักซ้อนของเขาคนนั้นก็เป็นได้นะคะ Two of Wands ค่ะ The High Priestess เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Death ค่ะ Queen of Wands นะคะ Ten of Wands ค่ะ ในส่วนของไพ่ที่แม่มดเปิดเพิ่มเติมนะคะ เหมือนกับว่าเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนา มีโอกาสที่จะเติบโตได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ ในฝั่งของตัวเขา ตัวเขาติดความสัมพันธ์หลักอย่างแน่นอน เขารู้สึกทุกข์ใจนะคะ รู้สึก มีความทุกข์กับความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวเขาก็ต้องการที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้กับตัวคุณนะคะ เขามองว่าคุณนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความลึกลับซับซ้อนเข้าใจยาก เป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์ศิลปิน มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มองดูว่าคุณเป็นคนที่มีความลับเยอะ แต่เป็นเสน่ห์ที่ตัวเขาต้องการที่จะมาเรียนรู้ ต้องการที่จะมาทำความรู้จักกับตัวคุณให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับที่แม่มดบอกนะคะ ในฝั่งของตัวคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วก็เป็นได้ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายชาย นั่นหมายความว่าคุณจะมีภรรยามากกว่า1คนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะเกิดจุดจบจุดเปลี่ยนนะคะ อาจจะเกิดจุดสิ้นสุด เพื่อให้ตัวคุณและตัวเขาได้เริ่มต้นใหม่ หรือเขาคนนั้นของคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็เป็นได้นะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับ เป็นคุณหมอผ่าตัดนะคะ คุณหมอฟัน วงการประกันชีวิต หรือทำงานที่จะต้องเสี่ยงอันตราย ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวัตถุเคมีเชื้อเพลิงอันตราย หรือสารพิษอันตรายนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับตัวเขานะคะ ชื่นชมในความสามารถของตัวคุณ มองว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องงาน เป็นคนที่ มีความเชื่อมั่น และก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์กับตัวเขาเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะให้ความชื่นชมคุณนะคะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่ Love Message Oracle นะคะ เพื่ออ่านข้อความรักที่เขาอยากบอกกับชาวราศีกรกฎนะคะ มีไพ่2ใบออกมานะคะ แม่มดจะเลือกเขาเลยนะคะ I don't believe in true love ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ I'm not happy at all ฉันไม่มีความสุขเลยนะ Karma has been served to me เวรกรรมตามสนองฉันแล้ว I'm sorry that I have let you down ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง และใบสุดท้ายนะคะ It love at first sight I know I was born to be yours มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ และนี่คือ 5 ข้อความรักนะคะ ที่เขาอยากบอกกับชาวราศีกรกฎนะคะ แม่มดเห็นข้อความแล้วตกใจนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่มดเองก็เป็นคนที่อยู่ในลัคนากรกฎด้วยนะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่ Romance Angel นะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ Getting to know each other ค่ะ ให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ Stay optimistic about your love life ค่ะ ให้คุณมีทัศนคติในด้านบวกเกี่ยวกับความรักนะคะ จักรวาลจะนำความรักและคนรักที่ดีมามอบให้กับตัวคุณนะคะ Free yourself ค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขสนุกสนานร่าเริงนะคะ This could be the one ค่ะ ไพ่ออกมายืนยันนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่ และเขาคือคนที่จะมาสร้างความรักที่โรแมนติกกับตัวคุณนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ codependency นะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการยึดติดอะไรบางอย่างนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิป แล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานดีๆ เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ